สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตประเด็นข่าวสารของวงการฟุตบอลกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของการอัปเดต ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็ที่จะถึงนี้แหละในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับมีข่าวความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มกันสำหรับประเด็นแรกนะครับเป็นข่าวลือในเรื่องของทางที่ Liverpool ให้ความสนใจคอรัมฮัสสันโอดอยมีข่าวเชื่อมโยงกันไปนะครับโดยรวมแล้วณตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้าง ส่วนใหญ่ครับเล่นมาจากสื่อเยอรมันนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงไปที่บาเยิร์นมิวนิกด้วยเขาบอกว่ายักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่าง Liverpool เนี่ยได้มีการเจรจากับทางเอเย่นของคอรัมฮัสสันโอดอยนะครับปีกดาวรุ่งทาง chelsea เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่โอดอยจะย้ายเข้ามาร่วมทีม Liverpool ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับโอดอยเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาในเรื่องของผลงานโอดอยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับ มักจะ ได้รับโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่โอดอยอยากย้ายออกนะเพราะว่าโอกาสไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับทั้งที่ลงสนามปุ๊บก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามนะฮะแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขามากนะครับ ทีนี้นักเตะก็มีแววนะครับส่อแววที่จะย้ายด้วยซึ่ง ก่อนหน้านั้นครับมีข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิก เคยเกือบที่จะคว้าตัวโอดอยเข้าร่วมทัพได้แต่ว่าผลสุดท้ายก็ถือว่าเป็นดีลที่ล่มกันไปในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับเพราะว่า chelsea บอกปัดทุกข้อเสนอนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดสัญญาฉบับใหม่มันไม่คืบหน้า ทำให้ Liverpool เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีช่องว่างแหละนะฮะสามารถสอดแทรกได้แล้วตอนนี้ Liverpool เร่งเครื่องเลยครับเร่งเครื่องแบบแซงหน้าบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วแล้วก็อาจจะแซงหน้า chelsea ด้วยทั้งๆที่นักเตะรายนี้อยู่ในกำมือ chelsea แท้ๆนะครับคือ ปาดหน้าทุกทีมนะครับที่ให้ความสนใจโอดอยเข้าไปพูดคุยกับทางเอเย่นให้มันลงตัวแล้วก็ปิดดีลซะก่อนที่จะถึงช่วงซัมเมอร์แล้วก็ไปชูเสื้อกันในช่วงซัมเมอร์ทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจ chelsea ด้วยครับว่าในเรื่องของการเสริมทัพยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะเสริมทัพได้หรือเปล่าก็มีการยื่นออขอ ขอแบบเป็นการซื้อตัวได้ก่อนนะฮะประมาณนั้นนะครับขอแบบอนุโลมหน่อยได้ไหมสักซัมเมอร์หนึ่งนะครับถ้าเกิด chelsea ซื้อไม่ได้เพราะงั้นเขาก็ต้องพยายามที่จะรั้งโอดอยอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็อาจจะเป็นงานยากของ Liverpool ด้วยแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกด้วยนั่นเองนะครับ โอเค รอดูกันต่อไปครับนี่คือดีลที่น่าสนใจมากครับเกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้ของทาง chelsea นะ ส่วนประเด็นต่อมานะครับเป็นในเรื่องของทาง Manchester United นะฮะซึ่งเกี่ยวกับปอบ็อกบาที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดนั่นเองนะครับความเคลื่อนไหวออกมาอย่างไรกันบ้างช่วงนี้ข่าวป็อกบามีค่อนข้างเยอะมากเลยครับ ตามรายงานที่ออกมาครับเรอัล มาดริดเตรียมทุ่มเงินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์นะฮะเพื่อให้ Manchester United แล้วก็เป็นค่าตัวสำหรับปอบ็อกบาด้วยที่เป็นเป้าหมายหลักๆของทางซีดานในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางเรอัล มาดริดมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งเด่นชัดสุดก็คือเรอัล มาดริดอยากได้ในยุคของซีดานรอบนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยเขาเชื่อกันว่าค่าตัวขนาดนี้รู้สึกว่าแมนยูจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าค่าตัวระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เลยนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเอ่อแมนยูต้องการเก็บพ็อกบาไว้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ็อกบาคือตัวสำคัญในการนำทีมของโซชานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุผลที่พ็อกบาอาจจะย้ายไปค่อนข้างยากก็คือพ็อกบาดูจะแฮปปี้กับทางโอเลกุนนาโซชาดีนะฮะ เพราะว่าเอ่อโอเลกุนนาโซชาเพิ่งที่จะต่อสัญญาหรือว่าได้รับสัญญาแบบถาวรกับแมนยูไปหมาดๆนะฮะสามปี เพราะงั้นลูกพี่เขาอยู่เขาก็พร้อมที่จะอยู่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากของเรอัล มาดริดหน่อยแล้วกัน แต่ว่าข้อเสนอน่าสนใจครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์อยู่ที่แมนยูแล้ว ในประเด็นต่อมาครับ เป็นในเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง เลสเตอร์ซิตี้มั่นใจนะฮะที่มีการยืนยันนะครับจากเบรนดอน โรเจอร์ในการคว้าตัวยูริเตลมองนะครับกองกลางทีมชาติเบลเยียม แล้วก็ยืมตัวมาจากโมนาโกนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ นักเตะรายนี้เคยเป็นที่สนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สเปอร์ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเลสเตอร์คว้าตัวไม่ได้ก็น่าจะเสร็จสองทีมนี้แหละ ค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับ มีการคาดการณ์กันออกมาด้วย แต่ว่าจากบทสัมภาษณ์ของโรเจอร์มันค่อนข้างชัดเจนนะว่า ทาง เลสเตอร์จ่อแล้วนะครับวิดอตบอกว่าตอนมองตอนนี้เนี่ยนะครับคือเรายืมตัวมาในช่วงมกราคมนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการอยู่นะฮะว่าจะมีช่องว่างในการทาบทามอย่างไรกันบ้างนะครับ มันขึ้นอยู่กับ ฝ่ายพวกฝ่ายนำเข้านักเตะของสโมสรด้วยนะครับ คือ เอ่อกำลังดำเนินการเนี่ยคือกำลังดำเนินการในเรื่องที่ซื้อขาดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเจรจากับโมนาโกก็กำลังดำเนินการต่อไปตามลำดับนะฮะมีหลายคนที่อยู่เบื้องหลังการเจรจาครั้งนี้นะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญมากครับสำหรับเลสเตอร์ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับให้กับทีมนะฮะก็เป็นการมั่นใจนะ แต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีข้อเสนออาจจะไม่ถูกใจนักเตะหรือสโมสรก็อาจจะทำให้ดีลล่มได้นะครับถึงแม้ว่าเลสเตอร์อาจจะเป็นเต็งหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านักเตะอยู่ในความดูแลของเลสเตอร์ณเวลานี้ครับแต่ว่าสัญญาอยู่กับทางโมนาโกไงนะครับมันก็โอนเอียงได้ครับมีสิทธิ์โอนเอียงได้เหมือนกัน ส่วนประเด็นต่อมาครับ เป็นในเรื่องของไบเยิร์นมิวนิกครับโอ้โหตอนนี้ดีลเนี้ยมันน่าสนใจมากครับสำหรับเมทไทเดลิกเนี่ยยิ่งใกล้ซัมเมอร์ยิ่งแบบเข้มข้นครับเพราะว่านักเตะรายนี้เนี่ยเอาเด่นชัดที่สุดเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยง กับทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกอย่างหนักนะฮะคือทั้งสองทีมนี้เขาพยายามที่จะสร้างพวกนักเตะสายเลือดใหม่กันเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ในช่วงฤดูกาลหน้าว่างั้นนะครับซึ่งไบเยิร์นมิวนิกเองก็มีนักเตะที่อายุมากหลากหลายคนที่เตรียมที่จะปล่อยนะครับแล้วก็หาพวกนักเตะที่อายุน้อยที่ฝีเท้าดีเข้ามา ตามรายงานของสื่อเยอรมันเนี่ยเขาบอกมานะครับว่าไบเยิร์นมิวนิกครับเตรียมเสริมทัพโดยการยื่นราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์หวังที่จะคว้าตัวเมทไทเดลิกนะครับแนวรับ ดาวรุ่งของทาง อาแจ็คมาร่วมทัพแล้วก็คายฮาเวิร์ดนะครับของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งเป็นนักเตะอายุน้อยทั้งคู่นะครับซึ่ง เขาบอกมานะครับว่า ทั้งสองคนเนี่ยค่าตัวอาจจะอยู่ในระดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์หรืออาจจะมากกว่านั้นยิ่งแมทไทเดลิกเนี่ยก็ปาไปแล้วครับเจ็ดสิบห้าล้านประมาณนั้นนะเจ็ดสิบห้าล้านแปดสิบล้านประมาณนั้นฮาเวิร์ดก็ประมาณ ส่วนที่เหลือกันไปนะครับประมาณนั้นหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยเขาบอกว่าความเป็นไปได้ที่ไบเยิร์นมิวนิกจะคว้าตัวฮาเวิร์ดเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะ แต่ในส่วนของเดลิกเนี่ยอาจจะยากหน่อยอาจจะต้องลุ้นหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่ออาจจะต้องไปแย่งกับทางบาร์เซโลนาด้วยแล้วก็ในเรื่องของค่าตัวที่อาจจะสูงด้วยนะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วนี่คือเป้าหมายของไบเยิร์นมิวนิกครับแล้วไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีข่าวกับใครเนี่ยมักจะ ได้ด้วยนะอย่างเช่นลูคัสเฮอร์นันเดสเนี่ยนะครับมีข่าวมาทั้งฤดูกาลก็ได้จริงๆครับปิดเดียวไปล่าสุดประมาณแปดสิบล้านยูโรนะฮะ แล้วก็เบนจามินปาวาก็คว้าได้ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะฮะนะช่วงแรกๆแล้วนะครับก็เป็นการเสริมทัพก่อนเลยครับไม่ต้องแบบไม่ต้องรีรออะไรละในช่วงซัมเมอร์เสริมทัพไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาชูเสื้อทีหลังในช่วงซัมเมอร์นะครับ ซึ่งนอกจากนี้ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังมีข่าวเชื่อมโยงอีกหลายๆตัวด้วยนะอย่างเช่นตัวรุกก็เป็นลูก้าโยวิชบ้างคอรัมฮัสสันโอดอยอะไรประมาณนั้นนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ ทีนี้ครับในส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของทางอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลมีข่าวเชื่อมโยงอย่างไรครับเกี่ยวกับซามูเอลอุมตีตี้แนวรับรายนี้มีท่าทีส่อแววว่าจะโดนปล่อยออกจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ แล้วก็มันต้องอยู่ในกรณีที่ทาง บาร์เซโลนาได้ตัวเมทไทเดลิกด้วยนะถ้าเกิดบาร์ซ่าได้ตัวเดลิกเนี่ยโอ้โหซามูเอลอุมติตี้น่าจะโดนปล่อย แน่นอนนะฮะอาจจะเป็นอาร์เซนอลแมนยูหรือเปล่านะครับก็อันนี้ต้องรอดูกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยข่าวที่ผมเอามา คืออุมติตี้มีข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลนะครับ ตามรายงานสื่ออังกฤษเล่นออกมาว่าอย่างไรกันบ้างครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลตกเป็นเป้าหมายนะครับ ตกเป็นข่าวนี่ว่านะครับตกเป็นเป้าหมายของซามูเอล อุมติตี้ที่จะเลือกมาด้วยนะครับซึ่งอาร์เซนอลได้มีการเปิดโต๊ะโต๊ะเจรจากับทางบาร์เซโลน่านะครับเพื่อขอซื้อตัวซามูเอล อุมติตี้กองหลังของทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งอูไนเอเมรี่มีภารกิจสำคัญนะครับในเรื่องของการปรับปรุงทีมในช่วงฤดูกาลหน้าเพราะว่า หนึ่งแหละนะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บหลายรายเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เซนเตอร์แบ็กยังไม่นิ่งด้วยเพราะงั้นนี่คือเป้าหมายลำดับแรกที่อูไนเอเมรี่อยากเสริมนะครับแล้วก็เล็งไปที่ซามูเอล อุมติตี้ที่ค่าตัวดูแล้วอาจจะ drop ลงมามากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ในเรื่องของอุมติตี้ณปัจจุบันมีอาการบาดเจ็บรบกวนโอกาสการใช้งานก็ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่มันก็มีการหักลบกันไปบาร์ซ่าอาจจะยอม drop ราคาลงมา มากนะฮะเพื่อที่จะเอ่อให้ทีมหลายๆสโมสรเนี่ยเข้ามาเข้ามาเจรจากันได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอุมติตี้เองก็ ถือว่าน่าจะ เอามาแล้วก็เอ่ออาจจะไม่มีผลกระทบอะไรนะเพราะว่าในเรื่องของประสบการณ์เนี่ยในระดับทีมชาติก็มีมากพอสมควรแล้วนะครับในระดับสโมสรในระดับทั่วยุโรปอะไรต่างๆคือเขาประสบการณ์ของข้างแน่นนะฮะการที่จะมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะปรับ ปรับแต่งในเรื่องของจังหวะเกมนิดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีการบาดเจ็บไง อ่าก็ประมาณนั้นแหละฮะปรับเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าผมคิดว่าประสบการณ์ช่วยเขาได้แน่นอนนะครับคงจะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวนะฮะถ้าเกิดย้ายมาจริงๆนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับ ในเรื่องของข่าวกอสซิปการย้ายทีมนะครับแล้วก็อาจจะมีบางข่าวที่เป็นข่าวยืนยันได้นะครับก็โอเคครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ